เราจะให้ เอฟ ซี ดูเด้ว่ายังขาดนั่นขาดนี่
พี่น้องของหนู พี่น้องของกูน่ะจะโอนมาให้อีกถ้าไม่พอนะ พวกมึงเป็นไงล่ะ
เออ เป็นไงล่ะอ่าไม่รู้แล้วครับ สร้างเสร็จปุ๊บประกาศขายปั๊บก็อาจจะเป็นได้ได้นะ <laughs> เออบ้านของเราน่ะนะเออนะ อ่าบ้านขอทาน <laughs> อาจจะประกาศขายก็ได้ครับพี่น้อง นะ อืมก็เขียนไว้ในเด้อ มันไผบริจาคประตูให้ไผบริจาคหน้าต่างให้ไผบริจาคฝ้าให้ไผบริจาคเสาเฮือนให้นะเขียนไว้ในเด้อนะ เขียนชื่อเขาไว้แน่ เขาเครียดได้นั่นน่ะ อืม นะ
นี่นะคะ พี่น้องของหนูก็ทั้งสวยทั้งรวยค่ะนะ อืม ไม่เหมือนป้าม้าค่ะ อืม บอกว่าจะให้จะให้ค่ะ บอกว่าเงินในบัญชีเป็นล้านๆค่ะ นะ อืม นะ ถ้าเอามาตอนนั้นค่ะ ตอนนี้ ก็ไม่รู้นะคะว่าจะ จะมีการขอคืนหรือเปล่าค่ะ เอฟ ซี
อ่า นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง
อันนี้พี่เขาให้ด้วยใจค่ะ นะ เราก็ไม่อยากรับค่ะนะ อืม นะ นะ เราก็ไม่อยากรับค่ะ เดี๋ยวก็จะมองว่าเหมือนเหมือนจำเลยค่ะ นะ แต่ก็กลัวพี่เขาเสียใจค่ะ แล้วก็ต้องรับไว้ค่ะ นะ อืม เงินพี่เขาให้มาแสนกว่าบาทค่ะ ให้ช่างสอค่ะ ห้าพันค่ะ ให้มาหัวลูกนิมิตพันหนึ่งค่ะ ให้พี่ขายข้าวแกงพันหนึ่งค่ะ แล้วหมื่นหนึ่งพี่เขาก็โอนให้ บอกว่าให้โอนให้หลานเขาค่ะ หนึ่งหมื่นบาทค่ะ ส่วนของหนูนะคะ จะเหลือก็เก้าหมื่นสามค่ะ
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี
อืม บอกให้หนูนะคะไปซื้อปลาหมึกให้หลานค่ะ ไปลงทุนขายค่ะ นะ อืม เป็นไงเหรอพวกมึง ถ้าไม่พอพี่เขาก็บอกว่าจะเอาเท่าไหร่นะบอกมา
อ่า เพื่อจะขอเงินกับ เอฟ ซี มากกว่า <laughs> นั่นไง นั่นไง อ่า นะ <clears throat> นะ เออ คอยดูดวงบะทำไปนะ เออ นะ <laughs> เอาสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน เอากดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า ท่านยัง ท่านใดยังไม่กดก็กดให้ด้วยนะครับนะ ก็รอดูนะครับ จุดจบนะครับ พี่น้อง อ่ารอดูได้เลยครับ เห็นไหมครับ พี่น้อง เอฟ ซี พฤติกรรมของมันมันเป็นยังไง นะครับนะ อ่า พฤติกรรมของมันมันเป็นยังไงครับ ก็คิดเอาเองครับพี่น้อง ไหนบอกว่ามึงจะจะสร้างให้มันเสร็จๆแล้วมึงจะไปอยู่ตรงนู้น
มึงรีบสร้างเพราะว่ามึงอยากย้ายออกจากตรงนี้
อ่า อ่า รีบสร้างบอกว่าจะย้ายออกจากตรงนี้ไม่ใช่หรือ
ผู้ใดสิมาฮุบของมึงนะ
หรือยังไง
ว่ามึงไปยึดบ้านกู กูไม่ไปแล้ว <laughs>
ฮะแม่นไผสิไปเอาของมึงนะเออมีแต่ควายแหละครับไปเชื่อมันนะครับพี่น้องเออไหนไหนว่าจะสร้างไว้ขาย <laughs> จะสร้างไว้ขายไง
อืม
สร้างไว้กินกำไรไงครับพี่น้อง
อืม
นะเดี๋ยวก็รอดูนะ บ้านของเรานะอ่าเดี๋ยวมันเสร็จแล้วมันก็ขายแหละครับพี่น้อง
หนูจะขายก็เป็นไรบ้านของหนู อืม
ได้ยินข่าวมาว่านะ ตอนนั้นว่า อ่า มีคนจะมาซื้อที่ดินแล้วนะ ตอนนั้นน่ะ มัน
ล้านสามอะ
เออ เออล้านเท่าไหร่นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่ไม่ขายนะพี่น้อง เอฟ ซี นะตอนนั้นนะ
ล้านสามหรือล้านสี่
ก็มีคนมาถามซื้ออยู่ตอนนั้นนะนะไม่แน่นะครับ พี่น้องสร้างเสร็จแล้วอาจจะขายก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวก็จะมีการอะไรครับทีนี้ถ้ามีการขายเกิดขึ้นเอาแล้วครับ บันเทิงแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพวกมึงตาสว่างได้เลยนะ <laughs> พวกมึงตาสว่างได้เลย
บ้านก็บ้านหนูค่ะ หนูจะขายก็เป็นเป็นยังไงค่ะ นะ
ใครจะมาว่าอะไรได้คะ
ใครจะมาว่าอะไรค่ะ
อืม
หนูไม่ได้ขอให้มาช่วยนะ อืม หนูไม่ได้ขอให้มาช่วยสักเม็ดเลยค่ะ นะ บ้านก็บ้านหนูที่ดินก็ที่ดินหนูค่ะ
ชื่อก็เป็นชื่อของหนูค่ะ
ชื่อก็เป็นชื่อของหนูค่ะ
บ้านเลขที่ก็ของหนูค่ะโฉนดก็เป็นชื่อหนูค่ะเออ
อืม นะ เสอะมาสร้างเองค่ะ ใครบอกคะอืม
<laughs>
ใครบอกคะเสอะค่ะ อืม หนูจะขายก็เป็นไง บ้านก็บ้านของหนู ที่ดินก็ที่ดินของหนู
ตาเบิ้งรอดครับ เดี๋ยวสะสะอึกกูบอกไว้เลย เดี๋ยวน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอน เดี๋ยว
อะไรบ้านทรงเหมือนเมนเผาผีเลย
นะ <laughs>
<laughs> บ้านเหมือนห้องน้ำน้ำปั๊ม
อ่ามันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง
<laughs> น้ำ
มันก็ขายมัน มันมันมันจ่าวขายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
ทำฝ้าทำฝ้าแล้วก็เหลือเอ่อพื้นกระเบื้องนะคะแต่ว่าถ้าเรายังไม่มีตังค์เราก็ยังไม่ทำก็ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนที่เคยอยู่อันบ้านพ่อบ้านแม่ก็ไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะอยู่ได้ค่ะหยวกอยู่ได้นะคะถึงจะ
อืม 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 อืม
ถึงจะลำบากหรือสกปรกก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
อ่าต่อเลยนะจ๊ะอ่าปูกระเบื้องพื้นต่อเลยนะจ๊ะเออเอฟ
อืม <chuckles>
ซี นะจ๊ะอ่า
อืม หนูอยู่ได้ค่ะ
รู้หรือยัง
หนูอยู่ได้ค่ะเนอะ
อืม
เมื่อก่อนก็อยู่บ้านพ่อบ้านแม่ค่ะนะอยู่บ้าน
ก็ไม่ได้ปูกระเบื้องค่ะ
เออ อยู่บ้านเล็กๆนะคะเหนือเหมือนเหมือนเถียงนาเราก็อยู่ได้ค่ะ อยู่กับครอบครัวค่ะ อยู่ที่แต่อยู่ที่ข้างต้นมะพร้าวนะคะนะ อืม ก่อนที่เราจะไปซื้อที่ดินตรงนั้นไปสร้างบ้านค่ะ นะ
บอกให้เขาเห็นใจหนนะ
อืม นะ
อืม
เราอยู่ได้ค่ะ ถึงไม่ปูกระเบื้องค่ะสองแม่ลูกของเราก็อยู่ได้ค่ะ เอฟ ซี นะ
เงินเงินแสนนี่เฮ็ดเฮ็ดฟ้า
อืม เออโอ้
เออ มันบ่พอไงบัดนี้อืม
นะเยี่ยมเลยเนาะ
<laughs> เด็กปางเมืองบนค่ะ
ได้ยินว่าอะไรครับ มีการจ่าวขายเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินกระเจ้าขายเลยเด้อนะเนี่ยนะครับนะ คนแถวนั้นเขาพูดแล้วนะครับเอฟ
ใช่ไหม
ซี เดี๋ยวเสร็จแล้วก็สิขายดอกค่ะว่าได้มาอยู่ดอกก็ไปอยู่พุ่นละอืมอันยาวให้ เอฟ ซี สร้างให้ซื่อๆดอก อันนี้นะพวกหน้าโง่น่ะนะ <laughs> อันยาว เอฟ ซี อันสร้างให้ซื่อๆดอกเฮ็ดแล้วก็ขายดอกว่า อืม มันสิบ่ได้บ่เนาะวังล้านห้านี่เนาะเฮ็ดแล้วแล้วก็ได้เนาะ <chuckles> ถ้ามีการขายปุ๊บ
บ้านเขาบ้านของหนูค่ะ หนูจะขายให้ทำไมหืม ชื่อเป็นชื่อของหนู ที่ดินก็ที่ดินของหนู หนูเป็นคนซื้อ เออ ใครบอกให้มาช่วยล่ะ เออ ใครบอกให้เสอให้มา ให้มาสร้างให้ล่ะ อืม นะ นะ
ถ้าเบิ้งเด้อครับ มีสะอึกแน่นอนครับพี่น้องนะเดี๋ยวมึงยังไม่รู้นะมึงยังไม่รู้ คนที่เขาสร้างให้สร้างให้นะเขาถอยหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคอกบงคอกเบ้เห็นไหมครับอ่างย่างอยู่หันน่ะ
เออ
หมดเป็นแสนครับ แบ้เขาก็ซื้อให้ด้วยครับ เลี้ยงไม่ถึงเดือนครับ ขายครับพี่น้อง เห็นช้างอย่าขี้ตามช้างไงครับ พี่น้อง
ดีนะที่โครงการลานยางไม่ได้เกิดขึ้นน่ะ
เห็นเขาทำก็อยากทำเหมือนเขา อ่านะ
แม่นยางจะเจ็บนักค่ะ คนที่เฮ็ดสิร่วมทุนเฮ็ด่
ใช
เฮ็ดอันโครงการลานยางนั่นน่ะ
นะ โครงการลานยางครับพี่น้อง เอฟ ซีลานยางแห่งประเทศไทยนะครับ
<laughs>
บ้านกกกล้วย <laughs>
นี่นะคะ หนูจะทำลานยางค่ะ หนูก็ไปถามคนที่ทำมาก่อน
คนที่เขามีประสบการณ์เขาทำอืม
นี่นะคะคนที่มีประสบการณ์หนูก็ไปถามไปศึกษามานะคะ ตอนนี้นะคะ รถเขาไม่รู้กี่คันค่ะ เอฟ ซี นะ
สงสัยว่าสิไปถามร้านร้านกูนี่ล่ะ
เออ นะ
แล้วก็อะไรคะ เขาก็แนะนำเป็นอย่างดีค่ะ นะ เขาบอกว่าทำเลยทำเลย นี่นะคะ หมู่บ้านของเราหรือหรือละแวกใกล้เคียงนี้นะคะนะ มันจะมีต้นยางเยอะค่ะ มันจะไปไหนคะ
เขาไม่มีขายให้เราเขาจะไปขายให้ใครคะ
อา เขาจะขายให้ใครคะนะ
เราแค่ให้ในราคาสูงกว่าคนอื่นนิดนึงเขาก็มาขายให้เราหมดแล้วค่ะ
อืมนะ
มันเป็นแบบนั้นครับ เอฟ ซี บัดนี้โอ้ยเหย้าน่ะนะเหย้า เอฟ ซี นะพี่น้องเอฟซี
สมมุติว่าเขาซื้อเขาซื้ออัน <coughs> ยี่สิบห้าบาทแล้วเราก็ซื้อสามสิบบาทเงี้ยเขาก็มาขายให้เราหมดค่ะเออ
อืม ซื้อรถก็ฮอดโรงงานพุ่นมาขายมึง
กูสิมาโคกูสิไปโคนจากโรงงานเรามาขายให้มึง
เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นได้เออนะเป็นแต่ไหนบ่ว่าฮอดพื้นบ่ได้ว่าฮอดว่าฮอดอันเรื่องลั่นยางเลยบาดนี้
รถรถเราก็จะซื้อใหม่นะคะอืม
นะนะบ่แม่นเอามือสองบ่เอาเด้อค่ะซื้อมือหนึ่งเลยเด้อ
มือสองไม่เอาค่ะอ่ารถบรรทุกเอ่อบรรทุกยางที่จะเข้าอันขายโรงงานนะคะ
เออ อืม
เราก็จะซื้อใหม่แกะกล่องค่ะนะคะ
อืม
เออคันใหม่มันเท่าไหร่ล้านเจ็ดล้านแปดค่ะแถมเงินค่ะ
โอ้ย
เอฟ ซี
<laughs> ซื้อซื้อร้านยางมาได้นะว่าหยวกเน่ากันยาง <laughs> โอ้ยตายแล้วหยวกเน่ากันยาง <laughs> รถมือมือสองบ่เอาได้ครับเอามือหนึ่งครับเออนะ
หนูก็คิดว่าหนู หนูจะขับได้ค่ะ นะ จากกกกล้วยนะคะ ถึงมุกนี่ค่ะนะ ไม่เกินความสามารถของเราหรอกค่ะ เอฟ ซี นะ ใช่ไหม อืม นะ ตอนกลางคืนนะคะ ให้ช่างศอกไปกรีดยางให้เรา ตอนกลางวันจะให้ช่างศอก
กลางวันมาบริหาร
มาซื้อยางให้เราค่ะ เอฟซี นะ
อืม
มันจะไปใส่เสียค่ะ <chuckles>
โอ้ยครับพี่น้องฟังเอาฟังเอาเด้อครับ <laughs> มันบ่แม่นพอดำพอดีเด้ออันยามสิเอาเงินเขานั่นสิถมที่ถมทางได้บัดนี้อันลุบนั่นล่ะอ่า
รูปมาเงา
ลุบ ลุบหมาเหงาแล้วแม่นโนนหีหมองเด้อ <laughs> มันสิถมลุบมันน่ะนะ <coughs> โครงการเพิ่นนั่นน่ะ เป็นจังไดบรรลุมันนั่นยังไงล่ะทีนี้นะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับรูปนั้นนะครับนะก็รอการปักป้ายนะครับตอนนี้นะ
อันที่จริงแล้วมันไม่ได้โม้นะ มันตั้งโครงการจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคนที่จะอ่าร่วมหุ้นนะ
อืม ตั้งโครงการจริงๆ อืม
หลงเชื่อนะ
ครับผม
มันจะเกิดขึ้นจริงนะ
มันจะเกิดขึ้นจริง
อืม อันนี้มันปลาล่อมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร อันเป่าคาถาหมากินความคิดใส่แล้ว
วันนั้น นะ เพราะอะไรเพราะอะไรครับสิลงคาถามากินความคิดวันนั้นนะพี่รอเรือใช่ไหม
อืม อืม
บอกว่าอะไรนี่นะคะไม่อยากให้พี่รออยู่ตรงนั้นค่ะนะอืมนะเพราะอะไรคะอยู่กับผู้ชายสองต่อสองค่ะนะ
ได้ยินข่าวว่าพี่สอเสือนี่คัดค้านเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่เยอะมาก
อืม <coughs> อืม ครับผมมันเยอะ
เออไม่ว่าแม้แม้แต่เรื่องตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเตรียมเออ
เตรียมไปเลยครับสิบล้านผมบอกไว้เลย
พื้นที่ในการทำอ่า
เฉพาะพื้นที่ก็หมดเป็นล้านแล้วครับพี่น้องหมดเป็นล้านแล้ว
ใช่ แล้วก็เลยก็เลยคัดค้านแล้วทีก็ไม่พอใจพี่สอเสือใช่ไหมก็เลยจะดึงพี่รอเรือน่ะมามาลงคาถาหมากินความคิดอยู่ที่บ้านก็พยายามลากมานอนที่นี่
อืม ครับผม ลากมาจากมุกดาหารตอนนั้นมีใครบ้างอีหยวกเน่าบักศอกอีตีนอุ้งหมูอีสางเขียวใช่ไหมตอนนั้น
อืม อืม
มันจะมาคุยมาอะไรครับมาลงคาถามากินความคิดพวกนี้เพราะอะไรมันจะมาบ้านไงมาคุยอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เขาตกลงไงจะทำนั่นทำนี่
อืม
แต่นะครับนะเขาไม่เอาด้วยไงครับมันเป็นเงินมหาศาลไงครับพี่น้องนะ
ใช่ไหมพี่เอนะ
แผนการของมันมันเป็นแบบนั้นครับพี่น้อง
นั่นแหละและตอนนั้นนะคะอันเห็นว่าพี่สอเสือไม่เห็นด้วยก็คัดผ้าเข่าเอ
อืม บ่โอ้ย้นะวีนี่มันเป็นแต่ใดเนาะมันก็คัดผ้าขาวผ้าน้ำซะอีนี่สีตีนสีมือครับบัดนี้ข้าวก็บ่กินครับบัดนี้นั่งให้ผู้เดียวบัดนี้
ยศูนย์ เออ เออ ยกจานเข่าออกมานั่งกินข้างนอกว่ามานั่งห่วมโต๊ะค่ะ
เออ นะ ไม่นั่งร่วมโต๊ะกับเขาแปลกแล้วแต่มือนั่นเลยครับพี่น้อง เอฟ ซีแปลกตั้งมือนั่นเลย
อืม ถ้าสมมุติว่า
นะครับพี่น้อง
อันไม่แน่นะถ้าสมมุติว่าอันพี่สอเสือนี่เห็นดีด้วยอ่ะ
อืม อืม
คนที่จะต้องควักตังค์ก็คือพี่รอเรือน่ะเอออ่ะ
อืมก็ตัง
อ่าอาจจะสำเร็จก็ได้นะแต่อันนี้มันมีเออ
น่าจะสำเร็จก็ได้
มันมีการขัดขัดคอกันเนาะว่าเออ
ใช่
ทุนมันมหาศาลเฉพาะเตรียมที่อ่ะที่จะทำโรงเออถ้าที่จะทำลานยางอ่ะมันมันก็มหาศาลแล้วพี่เลย
ทุนมันเยอะ ล้านหนึ่ง มหาศาลเตรียมไปเลยล้านหนึ่ง
กว่ามันสิเต็มได้ถมถมดินตรงนั้นถ้าถมเสร็จแล้วก็ต้องเทคอนกรีตใช่ไหมเออเทคอนกรีตเทลงเทลงเรือนเทเอียงอีกโอ้ย
อืม โดนหมดสองล้านเราเตรียมไปรถ
อันนี้ยังไม่ทันได้ซื้อได้นี่อันแค่เตรียม
เฉพาะเฉพาะโครงสร้างก็เป็นล้านแล้วครับพี่น้อง
เออ
เฉพาะโครงสร้างเนี่ยมันเป็นล้านแล้ว
อันฟังจาก ฟังจากโครงการที่เธอพูดอัน
อ่าถมที่กับเทพื้นก็เตรียมไว้ล้านหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
อืม อืม
นะ
ฟังจากโครงการที่เธอเล่าอะนะ
อ่าโครงการที่นางพูดนี่นะพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs>
เงินเจ้าของบ่มีจักบาทก็แต่มาฝอยบาทนี่
อืม
เอาเลย เอาเลยน้องหยวกเอาเลย
เอฟ ซี เพิ่นก็ได้บัดนี้เยี่ยม <laughs> เออ
ผัดเอฟ ซี บางคนก็บ่จักว่าเงินนั่นบ่แม่นเงินมัน
นะ เออบ่แม่นเงินเจ้าของบ้าน
ก็คือคือแบบอันมันน่ะแบบเป็นเงินทุนมันอืม
เหมือนอะไรครับเหมือนจะมีการมัดมือชกไงครับพี่น้องในในช่วงนั้นน่ะเหมือนมัดมือชกไง
อ่า ว่าเออได้ได้พูดหนูได้พูดไปแล้วอ่ะพูดให้
หนู
เอฟ ซี ฟังกันหมดแล้วทำไมอืมมันจะต้องสำเร็จนะอะไรแบบนี้อีก
เออ นะ
หนูได้พูด หนูได้คุยกับ เอฟ ซี ไว้แล้วไงพี่ หนู หนูก็หน้าแตกสิคะ อืม ไม่ทำไม่ได้นะ หนูพูดเต็ม